สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีกับคนที่ถูกและผู้ที่กดติดตามด้วยนะคะ ล่างแสนแตกของเรานะคะเข้าตรงๆอีกแล้วนะคะห้าเจ็ดนะคะ สูตรที่สองก็ชนนะคะแต่แอดทำผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามชุดนี้ตัดไปพร้อมๆกันนะคะ จะให้ดูนะคะว่า นะคะ ที่แอดตัดให้งวดที่แล้วนะคะสูตรที่สองนะคะ อ่าตรงเนี้ย เขาเด่นห้าใช่ไหมคะหลักสิบ แต่แอดจะคิดเป็นห้าแปดเพื่อนๆกลับไปดูคลิปได้นะคะ ดูแต้มของเรานะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีสามนะคะห้าบวกแปดเป็นสามนะคะ อ่าดูตัวนี้ผิดไปแอดก็เลยเอาเป็นห้าแปดก็เลยไม่ได้ตัดตรงนี้ไปนะคะเพิ่งมาดูเมื่อเช้า นะคะว่าอ้าวแต้มสามไม่มีนะคะ อ่ามันก็จะตรง ห้าเจ็ดก็จะชนอยู่สูตรที่หนึ่งของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชนตัวนี้นะคะเพื่อนๆกราบขออภัยด้วยนะคะ แต่เราก็ยังถูกสูตรที่หนึ่งอยู่ดีนะคะ งวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นการแก้ตัวนะคะดูแล้ว แต่ก็ผิดพลาดจริงๆนะคะ งวดนี้เรามา ตัดกันต่อเลยนะคะ นี่หน้าตาออกมาแล้วนะคะ อ่าสูตรที่หนึ่งของเรา นะคะอันนี้สูตรเด็ดนะคะ สูตรเด็ดของเราเลยนะคะ อ่าล่างแสนแตกของเรานะคะ อันนี้แอดก็จับไว้ให้แล้วนะคะสิบล่างอ่า จับคู่แต้มของเราแต้มของเราก็เข้านะคะแล้วก็สิบล่างของเราก็เข้านะคะหน่วยล่างของเราก็เข้านะคะเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ทีละอย่างนะคะเอา สูตรนี้ไปเลือกหาซื้อรัฐ รัฐบาลลอตเตอรี่ กันไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะอั้นนะคะแอดก็ไม่ได้นะคะแอดไม่คิดว่ามันจะอั้นนะคะไม่ได้ซื้อรัฐบาลไว้นะคะ แอดก็จะได้ทำแล้วก็จะไปหาซื้อรัฐบาลไว้เผื่อวันออกมันก็จะอั้นเราก็จะซื้อไม่ได้นะคะ ตามต่อกันค่ะ เราจะมาเริ่มตัดเลยนะคะ อ่างวดนี้นะคะเลขเด่นล่างเราก็เข้านะคะวิ่งล่างของเรา งวดที่แล้วแปดห้าเก้านะคะงวดนี้สองเก้าสามนะคะเพื่อนๆเราจะเอาเด่นสองเก้าสามมาตัดเลยนะคะ อ่าสูตรไหนไม่มีเราจะตัดทิ้งเลยนะคะ มาดูพร้อมๆกันนะคะ สองเก้าสามนะคะถ้าไม่มีเราจะตัดตามสูตรนะคะเพื่อนๆผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ สองเก้าสามนะคะ สองเก้าสามไม่มีเราตัดเลยนะคะ ดู ไปกับแอดด้วยนะคะถ้าว่าผิดพลาดตรงไหนนะคะให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะเดี๋ยวแอดจะเข้าไปอ่านนะคะ สองเก้าสาม สี่นี้ไม่ยอมมาเลยเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วละ สองเก้าสามนะคะก็จะเหลือ ชุดนี้ หนึ่งชุดสองชุด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดชุด ก็ยังถือว่ามากอยู่นะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวแอดจะมาตัดให้ดูอีกรอบนึงนะคะเรามาดูสูตรที่สองกันเลยค่ะ อ่าช่วยแอดดูด้วยนะคะ สูตรที่สองนะคะ เราเด่นหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ เราจะเอาเด่นตัวนี้มาตัดก่อนนะคะหนึ่งสี่ศูนย์เราจะชนกันที่อะไรนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์ไม่มีเราตัดเลยนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ก็จะเหลือหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าชุดนะคะ แล้วเด่นชนสิบของเราที่จะมาตัดงวดนี้ สองสูตรนี้เหมือนกันนะคะ อ่า ก็เลยไม่ชน นะคะ มันจะชนอยู่ตัวเดิมคือตัวสูตรเลยเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหลักสิบของเรานะคะ แต่เราจะเอาหน่วยของเรามาตัดนะคะสูตรนี้ งวดที่แล้วหน่วยของเราก็เข้านะคะสูตรชนนะคะ ศูนย์สามเจ็ดสี่หนึ่งนะคะ อ่าศูนย์สามเจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์สามเจ็ดสี่หนึ่งอันนี้ไม่มี ศูนย์สามเจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์สามเจ็ดสี่หนึ่ง นะคะก็จะเหลือหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดชุดนะคะเพื่อนๆเจ็ดชุดนะคะ เจ็ดชุดนะคะ ทีนี้แอดจะเอาสองเก้าสามสูตรที่หนึ่งมาตัดนะคะ สองเก้าสาม สองเก้าสามตัวไหนไม่มีติด สองเก้าสามตัดเลยนะคะ สองเก้าสามนะคะเพื่อนๆ ก็จะเหลือนะคะนี่ก็ตัด จะเหลือเก้าสี่นะคะเพื่อนๆชุดนี้นะคะ จะเหลือ เก้าสี่ ศูนย์สาม หนึ่งสามนะคะสามชุดเหลือสามชุดแล้วนะคะ อ่าเรามาดูสูตรนี้กันสิ สูตรแสนแตกของเรานะคะ มันตรงกันที่ชุดไหน เก้าสี่ ตรงกันที่เก้าสี่ ศูนย์สามหนึ่งสาม เราจะเอาหนึ่งสี่ศูนย์ของสูตรนี้มาตัดเหมือนกันนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์สูตรนี้ไม่มีตัดทิ้งเลยนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์ จะได้น้อยชุดนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์ เหลือสามชุด สี่ชุด อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ อันนี้แอดตัดผิดนะเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองนี่คือมีเด่นอยู่นะ หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะถ้าเอาเด่นตัวนี้มาตัดสองเก้าสามมันก็ยังมีสองนะคะ เหลือชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง เป็นสี่ชุดนะคะเพื่อนๆ นี่แหละ ที่ดูไม่ละเอียดมันก็จะผิดอย่างนี้ สี่ชุดนะคะ ชนกัน นะคะ ที่สี่ชุดนะคะ เพราะอันนี้ก็จะเหลือ เก้าสี่ศูนย์สามเพราะว่าเพราะว่าสูตรงวดนี้คือ ชนกันแล้วก็สูตรสองสูตรออกมาตรงกันแต่ว่าสูตรของเขาคิดคนละอย่างนะคะเพื่อนๆ ก็ออกมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดไม่ได้สี่สูตรอ่าสองสูตรสี่ชุด ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะไปหาซื้อรัฐบาลกันไว้นะคะลอตเตอรี่ไว้นะคะ อ่า แต้มชน แต้มชนล่างของเรา นะคะ อ่าเดี๋ยวแอดดูแต้มชนล่างให้ก่อน จะเน้นตัวไหนให้ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แต้มชน หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปด ทำไมมันไม่ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันไม่ ชุดที่ชนไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆมีแต่ชุดเต็มนะคะ อ่า งวดนี้แอดมั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆเพราะว่าสูตรชนของเรานะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ อันนี้เก้าบวกสี่ก็ได้สามแต้มสามนี่ก็แต้มสามนี่แต้มสี่นี่ก็แต้มสามนะคะแต้มชนของเราไม่มีนะคะแต่ว่าสูตรของเราชนกันที่สองสูตรนะคะ อ่า เพื่อนๆไปพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวบางทีแอดจะมี สูตรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวแอดจะมาดูให้อีกทีนะคะ แต่เพื่อนๆไปหาซื้อไว้เลยนะคะสี่ชุดถือว่าไม่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอันนี้สูตรแสนแตกของเรานะคะ ก็เน้นไปที่สี่ สี่ชุดนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อน ถ้าจะให้ สูตรชนมันจะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันก็จะชนอยู่ที่นี้สูตรเจ็ดบวกเก้าเป็นหกก็จะชนสูตรนี้ สูตรนี้ นะคะ เนี่ยนะคะ หกเจ็ด เนี่ยนะคะหกเจ็ดแปด นะคะ แต่ไม่เอาเราเอาตัวตัดของเรานะคะ ยังถือเอาตัวตัดของเราและตัว ชนของเราอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวแอดจะลงคลิปที่เข้าให้ดูนะคะ หลายๆสูตรนะคะที่เข้านะคะขอบคุณค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ